ดูสิแนวนอนเป็นยังไง แนวนอน สตรีมแนวนอนเนาะ สตรีมแนวนอนเราจะทำเป็นไหมเนาะ เป็นแบบเขาไหมเนาะ สตรีมแนวนอน โอเค เป็นไงบ้าง เอ้า เซตเป็นบ่น้อบัดนี้ ตอบแฟนเพลงเป็นบ่น้อ ท็อปแฟน <sighs> สวัสดีค่ะ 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 เอา มันขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นตรงไหนอะ เอา เราขึ้นไม่เห็น ที่มันขึ้นอยู่เนาะ สวัสดีค่ะ คุณจันยา ไหนเนาะ ไหนเนาะ เอา เขาให้ไลฟ์แนวนอนหรือแนวตรงคะ แนวตรงบ่ ไม่รู้ เอาใหม่เนาะ <laughs> ตั้งใหม่ ตั้งใหม่ <laughs> เอาเหรอ เขาให้ไลฟ์แนวตรงบ่ เอางั้นตั้งใหม่เนาะ ตั้งใหม่ เราจะไลฟ์แนวตรงเนาะ ไม่รู้ เราก็เลยทดสอบดูอะค่ะ เอาไปกันใหญ่ละเด้บาดนี้ ไลฟ์แนวนอน ทำไงบาดนี้ ทำไงบาดนี้ฮะ แก้ไขยังไง อันไม่เห็นเนาะ มันแวบหายไปเลย แก้ไขตรงไหนอะ แก้ไขตรงไหน บันทึกในช่องแล้ว เอ้า ไปไงล่ะเด้ บาดนี้แก้ไขยังไงเนาะบาด กลับ อ๋อ กลับ การวางแนวหน้าจอถูกล็อก โปรดหมุนอุปกรณ์ หมุนละเด้นี่ ตายแล้ว <laughs> แนวนอนเหมาะสำหรับคนผ่านแล้ว เหรอ <laughs> เอาไงบาดนี้ กลับยังไง ขึ้นใหม่เนาะ เหรอ เหรอ <laughs> ออกใหม่ได้ไหมนี่ ขึ้นใหม่ได้ไหม หรือยังไง หรือว่าแก้ไขได้ไหม มันไม่เห็นคอมเมนต์เนาะ งั้นเขาจะลงออกใหม่นะ เนาะ ลงใหม่เนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาใหม่นะ เดี๋ยวลงใหม่นะ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ หนึ่งบทเรียน <laughs> ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวขึ้นใหม่